พูดถึงแฟชั่นนิดนึงดีกว่าน้องหญิงช่วงนี้นี่เขานิยมเหรอไอ้จัมสูทเนี่ย
ใช่จัมสูทก็คือเสื้อกับกางเกงติดกันก็เดี๋ยวนี้เขาก็นิยม
อ๋อ
เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าสามารถ up look ตัวเองขึ้นมาได้ เมื่อก่อนไปงานราตรีต้องใส่ชุดกระโปรงยาวอย่างเดียวแต่เดี๋ยวนี้จัมสูทก็ได้รับความนิยมกลับมา
เออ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  อ๋อเหรออ่ะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปดูเหล่าเซเลบริตี้ดารานักร้องผู้หญิงนะฮะ ที่ People Choice Award ครั้งที่ 41 เรามีภาพเก็บตกมาฝากกันครับ นี่อันนี้อันไหนจำสูตรคุณบอกผมด้วยนะ
เดี๋ยวชี้ให้ดูค่ะ
<laughs> โอเค ก็ผ่านพ้นไปอย่างชื่นมื่นนะครับทั่วทั้งวงการฮอลลีวูดเลยก็ว่าได้ครับสำหรับเวทีประกาศผลรางวัล People's Choice Awards ครั้งที่ 41 ที่เป็นการมอบรางวัลให้กับคนในวงการภาพยนตร์ วงการโทรทัศน์และวงการเพลงนะครับ เพื่อให้รางวัลแด่ศิลปิน นักแสดงผู้ที่เป็นผู้ที่นิยมมากที่สุดในแต่ละปี เพราะรางวัลนี้นะครับจะมาจากการโหวตของแฟนๆที่มอบให้กับศิลปินในดวงใจของเขานะครับแน่นอนครับแจกกันถึง 3 วงการด้วยกันดารามากันครับข้างจัมสูทอย่างที่บอกกันไปเป็นสิ่งที่เก๋มากสำหรับเทรนด์ในช่วงนี้นะครับพอเทียเดรอสซี่ครับมาในชุดสีน้ำเงินสดนะครับของซูแอร์มูราดถูกไหมครับ
ใช่ค่ะนี่ไงคะพี่ปอชุดจัมสูท
นะครับ อ๋อจำสูตรอย่างนี้ เอ๊ะแต่ก็ดูก็ สวยดีนะฮะเท่ดีนะครับอาเลนนะครับพอมพิโอนะครับมาในชุดของแอลลี่ซาบนะครับ โมนิก้า พอเตอร์นะครับมาในชุดจัมสูทนะครับสีดำที่มีลูกเล่นที่คอเป็นโซ่ทองนะครับซึ่งบนพรมแดงก็มีเรื่องฮาๆครับจากวง Lady นะครับ Antebellum นะครับเมื่อสมาชิกในวงอย่างชาลส์แคลลี่ครับแควกขากางเกงให้ดูกันจะชัดเลยว่ากางเกงที่เขาสวมมาในวันนั้นเนี่ยขาดเป็นรูโบนะครับเพราะว่ากางเกงที่เขาใส่มานั้นมันฟิตเอามากๆก็เลยปริฮะเดี๋ยวลองชมภาพดู
This is E. Let me see that hole.
This oh, that's see, listen, this is
I think I saw a little mole in your hole.
<laughs>
ฝรั่งเขาก็ดูแบบเป็นกันเอง <laughs> แบบว่าเป็นตัวเองดีนะครับส่วนการประกาศผลรางวัลก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานครับที่ศิลปินชั้นนำนะครับอย่างอิกกี้อาซาเลียนะครับ Fall Out Boy และก็ Lady Antebellum นะครับมาร้องเพลงฮิตร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Beg for It นะครับ Centuries และก็ Freestyle ตอนนี้มากันถึงช่วงเวลาความประทับใจก็มีหลากหลายเหตุการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุกตลกกับไม้เซลฟี่ของนักแสดงตลกที่มาแรงอย่างเควินฮาร์ตนะครับ ที่เอาไม้เซลฟี่เนี่ยขึ้นมาถ่ายรูปกลางเวทีครับ ส่วนที่ทำให้ทุกคนในฮอลล์ลุกขึ้นมาแสดงความยินดีนะครับ ก็คือการที่เบ็ตตี้ไวท์นักแสดงตลกอาวุโสได้รับรางวัล Favorite TV Icon นะฮะ ซึ่งระหว่างทางก็ได้นักแสดงอย่างคริสอีวานส์มาช่วยประคองไปถึงเวที ซึ่งเธอก็ได้กล่าวขอบคุณทุกคน แล้วก็บอกไม่น่าเชื่อเลยว่าตัวเองจะได้รับรางวัลนี้ เพราะตอนนี้อายุเท่าไหร่รู้ไหมครับ 93 ปีครับ
I cannot possibly say thank you, or can you imagine the people's choice at 93? I mean, that's ridiculous.
คือแบบเขาดูดีมากนะสำหรับ 93 ปีเนี่ยนะฮะอ่ะเรามาปิดท้ายกันนะครับ ด้วยรางวัล Favorite Network TV Comedy ครับ ที่ตกเป็นของซีรีส์สุดฮิตขอโทษครับ อย่าง The Big Bang Theory นะครับ ก็เรียกเสียงฮาครับ เมื่อจอห์นนี่แกกี้นะครับกาลกี้ครับ ขอบคุณไรอันสวีดิงแทนเพื่อนนักแสดงอย่างแคลลี่คูโอโคนะครับ เพราะว่าแคลลี่เองเนี่ยตื่นเต้น จนลืมขอบคุณคนสำคัญไปตอนที่เธอขึ้นรับรางวัล Favorite
Because Kaylee forgot during her speech to thank her husband.
Comedic TV Actress ครับ
Ryan, you are my heart. Because Kaylee forgot during her speech to thank her husband. Thank you. Ryan, you are my heart. And I can't imagine what I'd be without you.
สำหรับผลรางวัลทั้งหมดของ People's Choice Award ครั้งที่ 41 มีดังนี้เชิญดูกันเลยครับ ไง
อือหือเท่
เชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า ตรงตามใจที่คุณคิดไหมฮะ
ชอบ Big Bang Theory
คุณชอบใช่ไหมเบตตี้ไวท์คุณก็ดูไม่ใช่คุณเคยเล่าให้ผมฟัง
ชอบมาก ไม่เคยดูไม่เคยดูแต่ว่า
ไม่เคยดูเหรออ๋อ โอเค
Taylor Swift นี่กวาดไปหลายรางวัลเหมือนกันนะ
ถูกใช่
นี่แค่เวทีแรกบอกเลยว่าตามมันแน่นอนแกรมมี่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
เนอะ
แต่ช่วงหลังเธอผอมมาก ผมดูเธอในเดวิดเลเทอร์แมนเมื่อไม่กี่อาทิตย์มานี้นะ
อ๋อ
คือผอมมากอ่ะ
เธอตอมใจหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
อืมหรือว่าอาจจะอยาก diet อย่างนี้อืม
<laughs> เอามา